สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่พรแล้วก็ครอบครัวพี่พรด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโจด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด IMA สาขาการประพฤกษ์ของเราค่ะ ได้มีโอกาสมาส่งรถมอบรถให้กับพี่พรค่ะ ลูกค้าของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตส่งภาพพี่พรค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ออกรถกับทางพี่โจไปค่ะ
จริงๆคือไม่พูดมากนะ เพราะว่าคุยกับคุณโจแค่ไม่กี่คำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือไว้ใจทางโชว์รูมเพราะการที่เขาจะขายรถเนี่ย พี่คิดว่าเขาจะกระตือรือร้นกับการทำงานของเขามิฉะนั้นอ่ะพี่เป็นคนซื้อพี่ก็จะไว้ใจ แล้วคนที่ขายเขาก็จะคิดว่า
อืม ค่ะ
เขาต้องทำให้ดีที่สุด เพราะวันที่ลูกค้ามารับรถ ความพอใจเขาจะอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะตำหนิได้การพัฒนา
อ๋อค่ะ
พี่เชื่อใจว่าน้องๆอ่ะเขาจะพัฒนา
อืม
แล้วก็จะทำให้ลูกค้าไว้ใจได้มิฉะนั้นอ่ะพี่เข้ามาในวันนี้พี่ก็ไม่ผิดหวังกับคุณโจ้ค่ะ
อืม ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ ไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ไฟแนนซ์ไวมากสั่งรถวันศุกร์วันนี้วันอังคารนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วเขาจะต้องมีระยะเวลาในการติดตั้งอย่างน้อย2 วัน แต่เขาเพิ่งผ่านเมื่อวานตอน
อืม
11:50 ตอนเย็นรถเสร็จแล้ว
โอ้
ติดเสาร์อาทิตย์
รับวันนี้เช้า
ถึงว่าวันนี้เซลล์ของเราเหงื่อแตกพลั่กเลยค่ะ
ใช่ ตั้งแต่เช้าเลย
เพราะวันศุกร์ด้วยช่วงบ่ายๆด้วยมั้งที่คุยกับคุณโจ้ค่ะ
ใช่
อ๋อ ก็เลยได้รับรถวันนี้เลย
แล้วก็ ค่ะคือไวมากคุณโจ้ก็ไวติดต่อประสานงานไว
ไว
ค่ะ
แล้วบรรยากาศภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศดีเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากพนักงานก็น่ารักกันทุกคนเลยมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ
อ
อันนี้เป็นลูกค้าของพี่ดาด้วยเพราะลูกค้าพี่
ืม
อ๋อ
ดาเขาก็ออกไปแล้วกับผมคันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาก็มาด้วยกันแล้วก็มีพี่พรเขาออกเพิ่มอีกคันหนึ่ง
อ๋อ บอกต่อกันด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
คะ
แนะนำ
บอกต่อจริงจริงจริงพี่ไปดูรถของอีซู
โอ้ดีมากเลย ค่ะ
แล้วก็โตโยต้า อันนี้ไม่ได้บูลลี่เขาเนาะคือพนักงานเขาไม่ค่อยต้อนรับฮันนี้พี่เพราะจริงๆพี่ใช้นิสสันนาวาร่าอยู่ ฮันนี้ก็เลยแบบว่าเออคุณโจเขาพูดจาดีนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูเขามีความกระตือรือร้นที่เหมือนอยากจะ support เราอยากจะดูแลอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลย คุยกันแค่ไม่กี่คำอ่ะจัดการให้พี่ได้เลยพูดกันแค่ไม่กี่นาทีพี่โอนตังมามัดจำเลยเพราะมนุษยสัมพันธ์ของเขาต้อนรับดีมาก
อ๋อ อืม อ๋อ นี่คืออีกหนึ่งเสียงค่ะ
นี่แพ้ใจเขา
อ๋อ
เพราะเขาว่าตอนแรกมันมีเวลามันบีบมากเกินไปจนผมคิดว่ามันไม่มีใครเขาทำได้
อ
แต่พอผมืแล้วเขาเหมือนพี่พรเขาก็กังวลเพราะว่าเขาจะต้องใช้งานจริงๆวันนี้
ม ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่ามันต้องทันพี่ไม่ต้องสงสัยมันต้องทัน
ค่ะ
ต่อให้รถมันแต่งเสร็จเที่ยงคืนวันเมื่อวานผมก็ต้องอยู่
อืม
แต่เมื่อวานมันเร็วตรงที่ว่าเพราะผมดิวทุกอย่างไว้หมดแล้ว
อืม
พอผ่านตอนไฟแนนซ์ตอนประมาณ11:50ผมว่าทุกอย่างก็มารุมเลย แล้วก็เสร็จตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม
ก็คือก็หายเหนื่อยเลย
นี่คือ การทำงานของเซลล์ของเราแล้วก็ ผลตอบรับจากทางลูกค้าของเราด้วยค่ะ
พอใจมากพอใจมากแล้วก็ขอบคุณคุณโจ้ค่ะ
ขอบคุณพี่พรด้วยนะคะ
ขอบคุณคะ
นี่คือ่อีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าของเราที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขากัลปพฤกษ์ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่พรด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฟอร์ดกระพึกเราให้คุณด้วยใจ ขอบคุณครับนี่รวยๆครับผม
สี่ห้าคนนะพรพี่ไม่ใจอ่อนได้ไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ นั่นแหละเขาก็เออเอาเลยอะไรประมาณนี้แพ้ใจแพ้ใจ
อ๋อครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะบอกว่าของพี่น้อยสี่ห้าคนของพี่อ่ะของพรนะ ครึ่งร้อย
ขอบคุณครับ